ทักทายเช้าวันอังคารนะคะ
บ้านนายัง
วันนี้เราก็พามาชมดอกทองอุไรนะคะสีส้มอมเหลืองนะคะ
มีดิน สร้างแปลงหากินบ่อ
เพื่อนๆ
ึดตาย
วันนี้สวยงามมากนะคะเช้าวันอังคารนะคะ
รถบ่ติดชีวิต
เราก็
บ่วุ่นวาย
ถ่ายดอกทองอุไรมาให้ดูนะคะ
งานเฮ็ดไว้เมื่อยกายกะเศร้า
ว่า เพื่อนๆสวยงามมากนะคะ สีเหลืองอมส้มชมพูบานเย็นนะคะ
เป็นฮอดประธานบริษัท
วันนี้ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆส่งกำลังใจทุกคนนะคะ
บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่งแต่งเองเฮา
ขอให้สู้ๆนะคะ
ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือภาคเขา พร้อมครอบครัว ยาสุคืนฮอดปานยามบ้าน ปลาย ให้ปลูกให้สร้างไว้คิดให้ทั่ว อย่าถ้ามือรวยจังสิอวยไปสร้างตัวผู้บ่มี ครอบครัวแม่และพ่อ รอของ หา โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้
นะคะ ถ้าบางคนเขาก็จะเรียกว่าดอกทองอุไรเจ็ดสีนะคะ